สายจัดโต๊ะคอมห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีในการเข้าสู่วงการ Hi-Fi เดี๋ยวนี้เนี่ยเรามาจัดโต๊ะคอมนะครับ ด้วยลำโพง ELAC Debut ConneX รุ่นนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ หากพูดถึงแบรนด์ ELAC นะฮะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาคือแบรนด์ลำโพง High-End จากประเทศเยอรมนี ในอดีตเนี่ยเราก็มีรีวิวลำโพง ELAC มากมายเลยนะ พวกลำโพง Home Theater ลำโพงฟังเพลงนี่แหละ แล้วก็เดินทางมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ วิถีการใช้งานของคนเนี่ยก็แปรเปลี่ยนไปอ่ากระแสจัดโต๊ะคอมเนี่ยถือว่ามาแรงเลย เขาก็ใช้ความรู้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยองค์ความรู้ของเขามาย่อส่วนนะครับ แล้วก็เปิดตัวลำโพง ELAC Debut ConneX คู่นี้ออกมา มันเป็นลำโพง All in One Size Compact เลยครับ ใช้ต่อคอมก็ได้ ใช้ต่อกับทีวีก็ดี แล้วก็ตั้งราคาขายเนี่ยไม่โด่งจนเกินไปด้วย ทำให้หลายท่านเนี่ยสามารถสัมผัสประสบการณ์ Hi-Fi ได้นะครับ ในราคาที่ยังถือว่าเอื้อมไหวอยู่ครับ รุ่นนี้เนี่ยมาทั้งหมด สี่ สีด้วยกันครับ ผมขึ้นภาพประกอบให้ดู แล้วก็ตัวที่ผมได้มาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยครับ ผมพลิกให้ดูนะ จะเป็นแบบกึ่งเงากึ่งด้าน ถ้าเราเอามาดูนะครับ ด้านหน้าที่เป็นสีดำเนี่ย คอนเซปต์เขาเป็นสี two-tone แบบนี้ ผมว่ามันดูเรียบหรูดี และเขาก็ยังให้ตัวหน้ากากผ้ามาด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนอะตามหลักสากลเลย เมื่อเราใส่หน้ากากผ้านะครับ ปิดเข้าไปก็เปรียบเสมือนโล่ป้องกันนะ บางทีเนี่ยเราเผลอไปโดนดอกลำโพงทำความชำรุดเสียหายได้ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราลองเปิดหน้ากากออกมา เสียงเนี่ยมันจะเปิดกระจ่างขึ้นแบบจับต้องได้เลยนะครับ ฉะนั้นเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะ ทีนี้มาดูหัวใจที่สำคัญนะฮะก็คือตัวชุด driver ลำโพงของเขากันบ้าง อย่าง tweeter ที่ให้มาเนี่ยก็เป็น soft dome นะครับ แล้วก็มีชุด mid bass woofer มาให้ด้วย ถ้าเราพลิกมาดูที่ด้านหลังเนี่ยจะเห็นช่องคายเบสด้วยครับ ตัวนี้จะช่วยให้เบสเนี่ยลงลึกได้มากขึ้น มากกว่าพวกตู้ปิดแบบธรรมดาแบบทั่วไปครับ ตัวนี้มีกำลังขับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ต่อข้างนะครับ ก็คือ สอง ข้างก็คูณ สอง เข้าไป เป็นลำโพงแบบ Active คือมีแอมป์ในตัว แค่เราเสียบปลั๊กก็เล่นได้เลยครับ ถือว่าใช้งานง่ายดี ถัดมามาดูพวกพอร์ตช่องต่อกันบ้างนะครับ ถือว่าให้มาครบครันที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ในการที่จะเป็นลำโพง All in One นี่แหละ ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ใช้ต่อกับคอมพิวเตอร์เลยเนี่ยก็คือช่องต่ออย่าง ยู เอส บี ครับ เห็นไหมมันเป็น Type B แบบนี้นะ ช่องต่อ ยู เอส บี ของเขาเนี่ยมันมีภาค แดก หรือว่า Digital to Analog Converter อยู่ในตัวเลยครับ รองรับเสียง High Resolution เนี่ยสูงถึง เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ที่ ยี่สิบสี่ บิตครับ คือถ้าจะเอาเสียงดีที่สุดเนี่ยให้ต่อพอร์ตช่องนี้นะ แล้วก็อื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีพวก Optical มี Subwoofer Out ด้วยนะครับ สามารถเสริมลำโพง Subwoofer ภายหลังได้ รวมถึง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี Audio Return Channel ใช้ต่อกับทีวีนะครับ เอาเสียงออกจากทีวีได้เลยครับ แล้วก็มีช่องต่ออนาล็อกนะครับ สีแดงสีขาวแบบนี้ใช้ต่อเครื่องเล่นต่างๆได้ รวมถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะ พวก Vinyl Player เนี่ย เพราะว่าเขามีภาค phono อยู่ในตัวครับ เขามีช่องเสียบสายลำโพงนะครับ ที่เป็นแบบ binding post มาให้ด้วย เราใช้สายแถมของเขาเนี่ยที่เป็นสาย speaker นี่แหละนะครับ มาเชื่อมต่อได้เลยนะฮะระหว่างลำโพงทั้งสองข้างทำให้มันยิงเสียงออกมาพร้อมกันได้ครับ ขันแล้วก็หนีบแบบนี้ได้เลย ส่วนด้านบนเขาก็มีปุ่มนะครับ หมุนปรับเพิ่ม volume ด้วย และเขาก็มีปุ่ม แอล อาร์ นะครับ ในการเลือกให้ลำโพงตัวรองเนี่ยที่เรารับเสียงจากลำโพงตัวหลักนะครับ ว่าให้มันเป็นข้างซ้ายหรือขวาได้อย่างอิสระตามที่เราต้องการครับ มันจะช่วยให้การ setup เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นขึ้นด้วยนะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้อง fix ให้ลำโพงตัวหลักเนี่ยอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเพียงอย่างเดียวครับ แล้วก็การเชื่อมต่อไร้สายเนี่ยก็รองรับบลูทูธแบบ aptX เลยนะ ซึ่งจะให้คุณภาพเสียงดีกว่าบลูทูธแบบทั่วไปครับ แต่ก็มีข้อแม้นิดนึงนะครับว่า player หรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะต้องรองรับ aptX เช่นกัน จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับ รีโมทคอนโทรลมีขนาดเล็กแต่ถือว่าให้ปุ่มมาครอบคลุมนะครับเนี่ยพวกเพิ่มลด volume ต่างๆ เข้า Input อย่างพวก Bluetooth ยู เอส บี Optical เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้ทั้งหมด รวมถึงปุ่ม แอล อี ดี ด้วยนะครับ ด้านหน้าของลำโพงเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะอยู่ หลายท่านเนี่ยเห็นว่ามันกวนสายตาก็สามารถกดปิดไปได้ ด้วย sizing ของเขาเนี่ยถือว่าเหมาะกับการเอามาทำเป็น Desktop Speaker อย่างยิ่งนะครับ ก็คือลำโพงวางโต๊ะคอมเนี่ยแหละ หรือท่านไหนเนี่ยเอามาต่อกับโน้ตบุ๊กก็ทำได้ นี่วางแบบนี้เลยครับ ผมเชื่อมผ่านสาย ยู เอส บี เห็นไหมครับ แบบเนี้ยคุณภาพเสียงจะดีที่สุดด้วย แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตไป เล่นเว็บเบราว์เซอร์ไป แล้วก็เปิดเพลงฟังจากแอปอย่าง Tidal ผมสมัครเนี่ยแพ็คสูงสุดเอาไว้เลยเป็นแพ็ค HiFi Plus นะ จะให้คุณภาพเสียง Hi-Res สูงที่สุดด้วยครับ จะขึ้นโลโก้ Max แบบเนี้ยโชว์ตามเพลงเลย ผมลองฟังเพลงหลากหลายแนวเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองคัดเลือกบางเพลงขึ้นมานะครับ แล้วจะอธิบาย character เสียงให้ฟัง อย่างเพลงแรกเนี่ยก็คือเพลง How Far I Go นะครับ เพลงประกอบการ์ตูนเรื่อง Moana เป็นเพลงที่สร้างความ grand ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูสักช็อตหนึ่ง
The line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know how far I'll go.
เอาเรื่องเสียงร้องก่อน มันถือว่าชัดแบบพอเหมาะนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับ เวลานักร้องเขาเอื้อนเนี่ย ใช่มันชัดอยู่ แต่ว่าเสียงเนี่ยมันไม่ได้บาดนะฮะ หรือว่ามีความเสียดขึ้นมาเลย ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ แล้วก็เป็น character ของ tweeter แบบ soft dome ครับ แล้วในจังหวะที่พวกเสียงกลองขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมเบสมันขึ้นมาช่วยโอบอุ้มทำให้เพลงโดยรวมเนี่ยมันมีความน่าฟังมากยิ่งขึ้น มีความกลมกล่อมขึ้นด้วยครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นเสียงแนวแบบเป็นกลางอ่ะ neutral ฟังสบายนะครับ ได้หลากหลายแนว ถัดมานะครับมาลองฟังเพลงยอดฮิตนะครับ อย่าง Shape of You ของ Ed Sheeran กันบ้าง
Mm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
นี่เห็นไหม character เสียงของเขาเนี่ยก็เป็นลักษณะชัด แต่ยังคงความฟังสบายไว้ได้ดีอยู่นะครับ ตรงนี้เป็น character ที่เด่นมากๆเลย เอาเรื่องเบสก่อนเห็นไหมให้มาแบบพอดีคำเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ่ม X Bass เนี่ยบน Remote Control นะฮะกดเพื่อ boost ปริมาณเบสเพิ่มขึ้นเลยแบบที่เขาให้มาแบบเบื้องต้นเนี่ยค่า default ผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่สมดุลอยู่แล้วครับ แล้วก็เสียงร้องกับเสียงชิ้นดนตรีเนี่ยถือว่ามีความกลมกลืนเข้ากันได้ดีณระดับหนึ่งเลย ฟังแล้วลื่นไหลดีครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นลำโพงสายสบายนะ ฟังเพลงได้หลากหลายแนวด้วยครับ แล้วถามว่าลำโพง HiFi หน้าตาแบบนี้เล่นเกมได้หรือเปล่าคำตอบนะครับ ผมถือว่าทำได้ดีเลยแหละ ผมลองเอามาต่อนะครับ เล่นเกมอย่าง Counter Strike Global Offensive เกมยิงปืนในตำนานนะครับ ที่ผมเล่นตั้งแต่เยาว์วัยเลย จนอายุปูนนี้ก็ยังเล่นอยู่ ผมให้ลองฟังสดๆเลยนะ เห็นไหมเสียงแรงปะทะ ถือว่าใหญ่แล้วก็สะใจเลย ดึงอารมณ์ร่วมของเราเนี่ยเข้าไปสู่เกมได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับพวกลำโพงคอมพิวเตอร์ราคาหลักพันนะ คุณภาพเสียงแตกต่างกันแบบจับต้องได้เลย แต่ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าความตึงตังที่เราได้เนี่ยเขาถูกปรับจูนมาให้อยู่ในเลเวลแบบพอดิบพอดีนะครับกับการเอาลำโพงมาตั้งไว้ใกล้ๆแบบนี้นะครับทำให้เสียงเนี่ยมันไม่รุกเร้าจนอึดอัดจนเกินไปด้วยดูลักษณะเสียงแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลย มันทำให้ผมเนี่ยนั่งเล่นเกมได้เป็นระยะเวลานานนะครับ ได้อารมณ์ร่วมอยู่ แล้วก็ยังคงความผ่อนคลายของเสียงไว้ได้ดีด้วยครับ ถัดมานะครับมาดูการเชื่อมต่อกับทีวีกันบ้าง เราทำผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ที่ด้านหลังของทีวีเนี่ยต่อตรงเข้ามาสู่ลำโพง ELAC Debut ConneX ได้เลยนะครับ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะคือตัวสายเนี่ยที่เอามาเชื่อมกันระหว่างลำโพงทั้งสองข้างที่เขาแถมให้มาเป็นสาย speaker นี่แหละ ความยาวเนี่ยมันจะอยู่ราวสัก หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ คือมันก็เหมาะกับทีวีเนี่ยไซส์ max สุดอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบห้า นิ้ว ถือว่าความยาวกำลังพอดีนะ หรือว่าไซส์เล็กลงกว่านั้นเนี่ยมันได้อยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามทีวีท่านไหนเนี่ยไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ เช่นไซส์ หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้ว หรือว่าใหญ่โตจัมโบ้ แปดสิบห้า นิ้ว อันนี้เนี่ยต้องไปหาสายลำโพงที่ยาวเพียงพอเนี่ยมาประยุกต์เสริมเข้าไปเองนะครับ เชื่อมต่อได้ไม่ยากเช่นกัน คุณภาพเสียงในการดูหนัง ถ้าเราเปรียบเทียบกับพวกลำโพง soundbar แบบชิ้นเดี่ยวเลย ไม่ได้มีลำโพงซับวูเฟอร์แยกออกมานะครับ เพราะว่า ELAC Debut ConneX เนี่ยกินเรียบเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องเบสเนี่ยถือว่าใหญ่โตนะฮะ เกินขนาดตู้ไปด้วยซ้ำครับ นี่ผมทดสอบกับเรื่องอย่าง Bumblebee ให้ดูในฉากต่อสู้ตอนต้นเรื่องนะครับ
Tell me where your friends are hiding.
I'll never talk.
No. No!
ถือว่าได้อรรถรสเลยนะครับ น้ำเสียงของหุ่นยนต์เนี่ยมีความใหญ่นะฮะ มีความหนาขึ้นมา ดูชัดถ้อยชัดคำแล้วก็มีพลัง ส่วนเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยพวกเสียงต่อสู้ตุ้มตามต่างๆนะครับ มันจะติดทุ้มเล็กๆนะ ตาม character ของลำโพงตัวนี้เลย ผมว่ากำลังดีอ่ะ คือมันไม่ถึงขั้นจี๊ดจ๊าดทะลุทะลวงให้รำคาญใจครับ ส่วนที่ผมทำประจำนะครับ ก็คือการเอาลำโพงคู่นี้นี่แหละมาฟังพวกมิวสิกวิดีโอนะครับ ผ่านอย่างแอปพวก YouTube ถือว่าฟังเพลงแล้วออกรสออกชาติเลยนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ด้วยซ้ำแล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยมันดีกว่าพวก soundbar แบบเห็นๆเลยครับ แถมนะคือเราสามารถใช้รีโมทคอนโทรลของทีวีควบคุมเจ้าลำโพงตัวนี้ได้ด้วย เพราะว่ามันเชื่อมต่อกันผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เขาก็รองรับนะครับการเอามาเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือว่า Vinyl Player ได้ด้วย เพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็มีพอร์ตอย่างอนาล็อกนะ มีภาค phono อยู่ในตัว ถือว่าเชื่อมต่อได้ง่ายเลยครับ ผมสาธิตกับเครื่องเล่นแบรนด์อย่าง Victrola ให้ดู และด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยเขามีหลากสีให้เลือกถูกต้องไหมครับ เราสามารถเอามาประยุกต์นะ ใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้าน หรือแม้กระทั่งพวกคาเฟ่เนี่ยไปตั้งวางเก๋ๆได้ด้วย แล้วเปิดเพลงนะครับผ่านมือถือนี่โยนผ่านบลูทูธขึ้นไปเล่นแบบนี้ได้เลยครับ ข้อดีผมเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อจำกัดที่ผมพบเจอระหว่างการใช้งานกันบ้างด้วยระดับราคาของเขานะครับที่อยู่ประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาทอ่ะทำให้เขาเนี่ยยังไม่รองรับการสตรีมมิ่งไร้สายผ่าน Wi-Fi นะครับ จะรองรับบลูทูธเพียงอย่างเดียว และอย่างที่สองเนี่ยคือตัวสายลำโพงที่เขาแถมให้มานะครับ เอาไว้ใช้เชื่อมต่อนะครับระหว่างลำโพงทั้งสองข้างเนี่ยความยาวก็จะถือว่า max สุดที่ทีวีไซส์อย่าง ห้าสิบห้า นิ้วครับ ถ้าทีวีไซส์ใหญ่กว่านี้เนี่ยอาจจะต้องไปประยุกต์นะหาสายลำโพงที่ยาวเพียงพอเข้ามาเสริมด้วยตัวเองครับ โดยสรุปนะครับ ELAC Debut ConneX ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง Hi-Fi Size Compact นะครับที่ฟังสบายให้เสียงเนี่ย neutral เป็นกลางสมดุลดีเนี่ยในทุกๆย่านเลยนะครับแล้วก็มีความอเนกประสงค์ในการใช้งานสูงด้วย ฟังเพลงนะครับ ดูหนังเล่นเกมทำได้ทั้งหมดนะครับ เราจะมาต่อทีวีก็ได้ จัดโต๊ะคอมก็ดีนะฮะหรือว่าต่อบลูทูธเขาก็ทำได้ทั้งหมด และด้วยราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็บ่อยครั้งเนี่ยเขาจะจัดโปรโมชั่นนะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นทำให้เป็นราคาที่น่ารักขึ้นนะครับ แล้วก็เอื้อมถึงนะครับ เป็นก้าวแรกสู่สาย HiFi ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ฉะนั้นครับสายจัดโต๊ะคอมนะครับท่านไหนมีการใช้งานเป็นลักษณะที่ผม present ไปเมื่อสักครู่นี้ ก็โปรดรับไว้พิจารณานะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิว ELAC Debut ConneX นะครับลำโพง HiFi สายจัดโต๊ะคอม ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะ สวัสดีครับ